ทำอะไรเหม่งคิดการอะไรหรอ โอ๊ะอ๊ะอ๊ะ กัดมาม่าแล้วกัดมาม่าแล้ว เจ็บเจ็บ โอ๊ยเด็กโหด กัดมาม่าทำไมเออ เออ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเจ็บ เจ็บฟันขึ้นแล้วอ่ะเจ็บอ่ะโอ๊ยกัดมาม่าทำไม กัดมาม่าทำไม กัดมาม่าทำไมอ่ะ เจ็บนะ น้ำลายก็เยอะเด็กอะไรเช็ดปากเช็ดปาก อ่ะอ่ะอ่ะ ดูสิเนี่ยดูฟันสิโอ๊ยโอ๊ยกัดออกมาอีกแล้ว โอ๊ย โอ๊ยกัดแล้วดิ เออ อ่ะ อ่ะ ทำไมเจ้าช่างโหดร้ายแบบนี้ เออไหนดูฟันนี่ดูฟันฟันโอ๊ย โอ๊ยเจ็บ โอ๊ย โอ๊ยเจ็บ อ่ะเห็นฟันแล้ว เห็นฟันแล้วอ๋ออ่ะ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  ดูสิดูสิดูสิกัดมาไม้ใหญ่เลยดูสิโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยกัดน้ำลายย้อยแล้วโอ๊ยพอแล้ว อ่ะอ่ะ อี อ่ะอ่ะนมก็กินไปตั้งเยอะแล้วยังจะมากัดมาม่าอีก เจ็บอ่ะ ดูสิ พีชกัดมาม่าเป็นรอยเลย อ่ะงังงังงัง อ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะอ่ะเราก็จะอ้วกอีกอ่ะ พอแล้ว บ่นอะไรบ่บ่นอะไรบ่นอะไร วายเด็กอะไรโดนขังอยู่ในเป อืมง่วงไม่นอนก็ไม่นอนทำเป็นง่วง <laughs> อยากกรีดได้ไหมอ่ะ อืมอืมอ่ะอ่ะกินท่านี้กินได้ไหมอ่ะ <laughs> อ่าไปนอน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 